เปลี่ยนเมนูกุ้งเผาดีกว่า
เนื้อมันเบื่อแล้ว
เนื้อเบื่อแล้ว
อ่านนิยายอีกแล้ว
อันนี้กินได้เหรอ
กินได้
เอ้ากินได้
จะหลอกทำไมวะ
พี่โอมยังกินเลย
อร่อย
แต่ว่าผมบอกก่อนว่าผมพลาดไม่เคยมีสกอร์หนึ่งนะตั้งแต่เปิดสี่อันนี้ไม่ได้เจิมนะแต่3-0ตลอด rank เท่าไหร่ปัจจุบัน rank เท่าไหร่ตอนนี้กี่ดาว
เฮ้ยเราเพิ่งโชว์
พูดได้เหรอ
พูดเลย
อะไรเนี่ยไปโดนอะไรมาอีกแล้ว
พี่อุ้มถ่ายหนึ่งรูปกับน้องไหม
เฮ้ย
เฮ้ยถ่ายเราพี่
เปลี่ยนเมนูเถอะ
เปลี่ยนเมนูกุ้งเผาดีกว่า
เนื้อมันเบื่อแล้ว
เนื้อเบื่อแล้วกุ้งเผาเลย
ทำไมเราไม่ค่อยกิน
ซีฟู้ด
เราไม่ค่อยกินซีฟู้ดกันเลยวะแคมป์เรา
กุ้ง
ทั้งที่นอนก็ไม่แพ้กุ้งอะ
ตึง
ในซีซั่นนี้ของเวียดนาม
แปดเด็ก
ไม่แพ้จริงๆ
เขาไม่แพ้เขาต้องตึงนี่ครับตอมด้วยก็ตึง ATP ตอนนี้สลับตำแหน่งกันเป็นว่าเล่นหาจุดลงตัวไม่ได้ภาพคุ้นๆ
NTNC ส่งผมอะไรของคุณอีกวันนี้
คาดผมเฉยทรงเดิม
อะไรพอดเอาเลยตาลอยอะไรเนี่ย
ละเมอมืออะไร
ตาลอยอะไรเนี่ย
เอาดูลงสมาธิอยู่
ว่าไงครับ
คู่หูเราไปไหนคู่หูเรา
ยังไม่มาครับเดี๋ยวคู่หูมาด้วยรอแป๊บนึงครับ
จะมีไหมเนี่ยกิมมีกับคนเนี่ย หายไป
ไม่น่าทันนะทำโดนัทน่ะเอ้ย
มัน spoil มาตั้งนานแล้วทำโดนัทอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ไม่
น่าทันนะชั่วโมงเดียว
ซื้อมาพร้อมกับลูกอมเปรี้ยวจนตอนนี้
ไม่ทันอ่ะ ง่าว
stream ช่วงไหนบ้างเรา
เวลาว่างก็ตีมหมดเลยครับ
ถ้าคนอยากจะดูนี่ก็คือสุ่มเข้ามาดู
ใช่ครับมันไม่มีเวลานี่คนนี้ไรแคน stream 9 โมง
เฮ้ย
นี่
คุณพอ stream 9 โมงเลย
นี่ หันมาใหม่พี่
9 โมง 9 โมง time zone อเมริกาครับ
9 โมงโซนอเมริกาครับ
ปะโปทำไมมานั่งกินคนเดียวอีกแล้ว อ่านนิยายอีกแล้ว
กินคนเดียวมันไม่อึดอัด มันมีที่กว้างไงมันทำอะไรแบบสงบเสงี่ยมได้
เรากินข้าวเราใช้พื้นที่เปลืองขนาดนั้นเลย
ใช่
กินซอส
ใช่
ซอสแมนอีกคนของแคมป์เรา
สวัสดี
เรามาตีมลุกอะไรอีก
อันนี้เป็นลุคแบบ
ลุคเด็กอาร์ต
มันไม่ใช่เด็กอาร์ตแต่มันจะเป็นโจรเป็นเด็กอาร์ตจะเป็นแบบผู้สาวฝรั่งเศสบุชูก็ได้แบบเคยมาคนขายขนมปังแบบแท่งๆอ่ะเรียกว่าขนมปังอะไรนะ
ขนม
ปังฝรั่งเศสอ่ะที่มันเป็นแท่งๆอ่ะแข็งๆอ่ะนี่ลุคไหนก็ได้นะคะค่ะนี่เราก็ชื่อช่วงกิเมียคือเย้วันนี้
ทำไมวันนี้ไม่ได้เป็นโดนัทแล้วพี่เดากับไอออยว่าเป็นโดนัทแล้วเนี่ย
ไอ้แบบ ผัดไปก่อนผัดไปอีก
มันน่าจะใช้เวลาเยอะกว่า
ใช่ใช่แล้วก็วันนี้นะคะ เรามี
ไอติมเอ๋อ
รีไอติมเอ๋อค่ะ จากครั้งที่แล้วซีซั่นที่แล้วที่หนูทำนี่ โอ้ยไม่มีเล็บคอไม่ค่อยดังเลยก็คือครั้งนี้นะหนูจะให้คนใหม่ก็ไม่ได้ใหม่มากบางคนเข้ามาแล้วแต่ว่าเป็นคนที่ไม่เคยได้ลองนะคะหนูก็จะทำให้เขาชิมมาเริ่มเลย
เอานอนมาทำอะไรเอานอนมาเป็นผู้ช่วย
เพราะว่ามันใช้แรงเยอะ นี่อ้าวขาด
นี่ครับ
นี่ครับ
พลาสติก
อันนี้ก็จะเป็นไอติมนะผงโรยอยู่ไหนอะ
ผงโรยไม่มีหรอก
อ๋อผงโรยคืออันนี้ อันแรกนะสีแบบนี้
สีก็น่ากลัวแล้ว
อันนี้หนูให้พี่พอสเลย
ไม่สีมันเหมือน rainbow ไอ้พอสมันบอกมันชอบกิน
พี่พอสได้กินเนี่ยเก๋หน่อย
สีมันคล้าย rainbow
นี่เดี๋ยวขอ
เฮ้ยแกะยากเกินน้อง
ก็ครั้งนี้ยังแกะได้เลย
ไม่มีเห็นไม่มีขีดเลยเนี่ย ไม่มีเส้นโมมีเส้น
ครั้งที่เราแกะไงล่ะ
ใช้ฟัน
อะไรคะเลยพี่พอสไม่มาหรอก
พอสไม่รู้ทุกคนมันไม่ได้ดูหรอก Aftermatch มันไม่ชอบ
ขอบีบขอบีบขอบีบ
เฮ้ย
เป็นไง
รสชาติเหมือนในเนี่ยยาสีฟันเคยกินไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าออกอาการ รสชาตินี้อร่อยนะผมว่า
เหมือนยา พี่พอชอบแน่โคตรอร่อยอันแรกนะคะแต่ว่ายังไม่ได้โรยนะหน้าตามันอย่างนี้
โรยก่อนมันถึงจะดีแล้วโรยเพราะไอ้พอมันชอบกินของหวานนะ
เออพี่พอเป็นของหวานซะเลย
ใส่นิดนึงนิดนึง
พี่พอชอบกินของหวานมากเลยแบบว่าตอนไปโมโม่อย่างพี่พอกินของหวานไป10ถ้วย
ใช่10-20ถ้วยอ่ะ
ใช่
อันนี้กินได้เหรอ
กินได้
เอ้าจะหลอกทำไมวะ
พี่โอมยังกินเลย
อร่อย
กินเลยมันกินได้น้อง
อุ้ยอุ้ยเออ
เฮ้ย
เราไม่กัดให้หมดอ่ะ
มึงเหลือไว้ทำไมวะ
อุ้ย
เป็นไงครับ
ถูกใจ
สัมภาษณ์หน่อยครับใส่อย่าต่อหน้ากล้องต่อหน้ากล้องดี
ระหว่างไอติมธรรมดากับไอ้นี่กินอะไร
ไอ้นี่
กูก็เลือกอันนั้นแหละ
ต่อไปของออยเลยมานี่นะคะอันนี้ของออยนะคะสีอะไรนะ
ออยสีอะไรเนี่ยอันนี้ให้เลือกได้
เอาสีเอาสุ่ม
สุ่ม
เลย
สุ่ม
สุ่มเลย
หลับตาหยิบมาอ่ะหยิบ
ไหนอ่ะเฮ้ย
แกะ
เฮ้ยสีม่วงอย่างนี้องุ่น
ไหนสีส้มอ่ะ
ฮะ
สีส้มจะออกไม่หมด
โอ้ยนี่เป็นไง แล้วนี่ของออยนะครับผม
ของออยนะ
หน้าตาไม่เคยทำไม่ได้ดีสักรอบเลยหน้าตา
มารีวิวให้พี่ด้วย
อ้าว
ออยผู้กินได้ทุกอย่าง
ลูกดี
รสชาติอะไรบอกเลย
ใช่ส้มไหม
มันคือรสอะไร
เหมือนรสส้มเลยมั้ย
ใช่
รสส้ม
ใช่ไหม
รสส้มเป็นสีม่วง
รสส้มแต่สีม่วง
หรือมันบูดวะ
ใครก็
เฮ้ย
ของพี่บอสของพี่บอสเร็ว
ตอนนี้เราต้องรีบเร่งนะครับทุกคน
ของพี่บอสของพี่บอส
เขาเรียกไป test
อันนี้ก็ได้เร็วเร็วเร็วเขาเรียกไป test แล้วตอนนี้เรากี้เมียโคหมดเวลาแล้วครับเราต้องรีบแล้ว
แล้วของพี่บอสปิดอันนี้เลย
เวลาหมดแล้วกี้เมียครัว
มา
คนวางมือนี่มาแล้วของพี่บอสทุกคน
ผสมเลยมั้ยล่ะ
เออมาบีบลุงเร็ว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 
ไป test ได้แล้ว
เร็ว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 ไม่มีเวลาครับตอนนี้
เหลือเวลาอีก3 นาที
ทุกคนต้องเร่งมือสุดท้ายแล้วครับคนที่สำคัญของเราพี่บอส
พี่บอสสายตาพี่บอส
สายตา
เอาอะไรมาเนาะ
คำนี้
ทั้งคำเลยคำเดียว
นี่เหรอ
เอาปากเดียวพี่เอาแล้วพี่
นะครับ
มันเผ็ดๆอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอา
ใครใส่พริกอ่ะ
สาระพี่ ไม่ใช่พี่ขอบคุณค่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอพี่
เอาอีกอันนึง
ห
มดแล้ว
<laughs>
เอาอีกอันเอาอีกอันนึงแต่สายตาเขาไม่ใช่เลย
นี่นะครับผม
จากพี่บอสพี่ลีกินอะไร
เชฟแคร์นะครับ เชฟแคร์นะครับผมข้าวเข้มข้นถึงรสเครื่องแกงแกงเผ็ดเป็ดย่างคอเลสเตอรอลต่ำพลังงาน 400 กิโลแคลอรี่น้ำตาล 10 กรัมไขมัน 8 กรัมโซเดียม 660
จริงๆมันเหมาะกับเราตอนนี้มากนะเพราะกาลีน่าตามไปเสร็จแล้วแล้วมันเหมาะกับช่วงเวลาเร่งรีบที่สุดแล้ว
มันก็เลย มันช่วยเหรอผมว่าน่าจะต้องกินไส้กรอกชีส ช่วงเวลาเร่งรีบกินแกงเผ็ดเป็ดย่างแม่งเผ็ดไม่พอก็ต้องกินน้ำต่อด้วยอันนี้ผมอ่ะโอเคตัดเมื่อกี้ตัดทิ้ง กลับมานะครับผมเดี๋ยววันนี้นะผมราดให้ดูก่อนเลยคือผมเป็นคนชอบกินมะเขือมากแล้วแบบคือแบบแกงที่มันมีมะเขือนี่คือผมชอบหมดนะครับอย่างเช่น แกงเผ็ดเป็ดย่างเชฟแคร์
อุ้ยอร่อยไหมครับ
กราบขอบคุณ เชฟนูเลาะโชะมณีสเตปเป้นะครับผม คือแบบ <laughs> พูดจริงชื่อ อร่อยมากคือแบบผมคิดว่าความจริงแล้วคือแบบว่าถ้ามีเชฟแคร์ที่แคมป์อะผมไม่ต้องสั่งอะไรกินแล้วเพิ่มเติมได้เลยนะ
อาหารที่แบบสำเร็จรูปมาแล้ว
ใช่ที่ขนาดสำเร็จรูปยังขนาดนี้
มะเขือเทศยังดูสดอยู่ด้วย
จริง คือเนื้อเป็ดก็นุ่มแล้วก็มีความแบบ texture ที่เป็นเนื้อเป็ดที่ดีมากด้วยนะ
มีกลิ่น เป็ดไหมพี่กลิ่นเป็ดแบบไม่ดีไหม
ไม่มีเลยคืออร่อยมากผมว่าบิ๊กต้องลองอันนี้พูดจริงนี่พูดจริงถึงจะไม่เหมาะกับช่วงเวลาเร่งรีบแต่อร่อยจริง อร่อยหยุดไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้หมด
พูดใหม่ดิมึงเอาไมค์เข้าไปใกล้ได้ปะ
มันได้แค่นี้ไมค์ดูไมค์ดิอย่างเงี้ยเหรอมันไม่แข็งแรงอ่ะ
พี่ไมค์ไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงอ่ะดูดิไมค์ไม่แข็งแรงอ่ะ ไมค์ไม่แข็งแรงเท่าไหร่เลยอ่ะ
อะไรครับ
ครับ
วันนี้ผมต้องเป็นกลางนะคุณมาสัมภาษณ์ไม่ได้แต่ว่าผมบอกก่อนว่าผมพลาดไม่เคยมีสกอร์หนึ่งนะตั้งแต่เปิดสิ่งอันนี้ไม่ได้เจิมนะแต่3-0ตลอดทีม production จะชอบล้อว่าปอดันกลับบ้านไวจริงๆวินเทอร์ลองไปย้อนดู3-0หมดเลยคิวก็น้อยภาคกันน้อย
วันอาทิตย์อาจจะไม่ไหวนะ
วันอาทิตย์เจอกับบุรีรัมย์ด้วย เหมือนได้ล็อกคิว
วันนั้นไม่น่าไหวนะ
ผมไม่ได้เส้นนะใครหน้าเขาจัดให้นะผมภาคกับพี่เสกต้าผมจะพาเป็นกลางเพราะว่านี่ไม่ใช่ทัวร์นานาชาตินี่ไม่ติดเล่นนะเนี่ย
ยังไม่ได้พูดอะไร
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
save ไว้ก่อน save ไว้ก่อน
ทุกคนมันมีประเด็นอะ
ร้อนร้อนเล่นเกมเดียวเกมอาญารู้อยู่
สองเกม
สองเกมเหรอ
พี่เอา
สุดยอดน้องสองเกมพี่ดูอยู่ สองเกม AlmondP ถือว่าไม่เสียนะที่ผมได้ถ่ายวิชาทั้งหมดที่ผมให้กับน้องไปเคหมดไม่สนใครเล่นดีไม่ดีเคหมด
นี่พอก็เริ่มสับแล้วนะที่ล่าสุดบอกว่ากูซับกูมีสับ
ใช่เหรออันนั้นก็มาเริ่มมาแล้ว
น้องคุยกับพอเลยตั้งแต่กูสับเกิดอะไรขึ้นนะ กูมีสับคุยกับ
มาเราคุยถึงประเด็นกูสับของน้องพอส Catssatan กับไมเช็คล่าสุด
สับหมู
สับของ
หลบหมด
หมูสับอะไรหิวหรือเปล่าเนี่ยฮะออย
ไอตัวนี้หิวจริง
หลบหมดหลบยีน่าหยาน
สุดยอดอ่ะ
ไม่หลบ
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ช็อตกูสับอีก
จำไม่ได้
เงินมีประมาณเท่าไหร่เงินมีประมาณเท่าไหร่
เงินมีล้านหนึ่ง
โอ้ย
ล้านหนึ่ง
เล่นเกมไหนเนี่ย
นี่เกมไหนวะถ้าสับไม่ทันหรือยังไงอ่ะบอกพี่ได้ส่วนตัวนะ
เดี๋ยวพี่ต่อเหรอ
นี่ AlmondP นี่
นี่
ผลผลิตของพี่
นี่เทพนาคอส
ผลิตพี่สับมากับมือ
เทพนาคอสสับหมดตัว
เฮ้ย
น้องมันยังรู้น้องมันยัง
ไอออนนี่ไม่ติดพี่ปะเนี่ย
เขียวสับไม่ติดนะ
เกี่ยวไม่มา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาค่อยเทงกับพี่เดี๋ยวพี่จัด
ได้
แรงเท่าไหร่ปัจจุบันแรงเท่าไหร่ตอนนี้กี่ดาว
เฮ้ยเราเพิ่งโชว์
พูดได้เหรอ
พูดเลย
ขิงหน่อยขิงหน่อย
กี่ดาว
อันดับหนึ่งเซิร์ฟครับ
เย่
เอา
7 ดาว
คุณจะสอนอะไรน้อง
17 ดาวเอาเลยน้องเอาเลยเอาเลย
เข้าใจ
โหหนึ่งซัมเมอร์เลยเหรอเฮีย
นี่เราดูหลักฐาน
เดี๋ยวพี่ไต่โชว์เปลี่ยนชื่อก่อนสามออย
เฮ้ยสามออย
คู่แข่งสำเพ็ง
เฮ้ยที่หนึ่ง
เฮ้ย
เช็คไม่ได้มันยัง
ไม่เกมมาร์กเหรอวะ
นิรันคีล่า
เฮ้ย
มันเช็คไม่ได้
เฮ้ยรูปภาพบอกว่าปัดก่อน
ไม่ได้ภาพจีดีอาร์เลยไม่ได้ภาพจีอาร์เลย
เฮ้ยสาวชวนมา
เฮ้ย
เล่นด้วยกันไหมคะพี่ออย
เฮ้ยเอาดี
เฮ้ยเอาดีเฮ้ยไรที่เปรียบวีล่าเฮ้ย
สาวตรงไหนเนี่ยพี่ใครก็ไม่รู้
ไอ้มอนอ้วนยังไงวะ
เปิดพงไง
เปิดของพี่ไม่หนักหรอวะ
อันนี้พี่อ้วนธรรมชาติอันนี้อ้วน
มันก็อ้วน
โอ้โหถ้าเรากูว่าเราจะพี่โอ
เล่นตัวหน้าเล่นตัวหน้าไป
ดูฉี่ดีดูฉี่ดีฉี่บงซ้ายฉี่บงซ้ายล่างมันจะเล่นล่างมันจะเล่น
เจ็บเจ็บเจ็บ
หลามมั่วนะเว้ย
เฮ้ยกูอ้อมได้นะเว้ย
ฉี่สไลด์ไปแล้ว
เฮ้ยเล่นมาเล่นมากูอ้อมได้
เล่นได้เล่นได้
สตาร์สตาร์เฮ้ยฉี่ฝั่งมั่วฉี่ฝั่งมั่วฉี่ฝั่ง
มั่วดูฉลามหน่อย
หลามบ้านะเว้ยมาหนึ่งมาหนึ่ง
เจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
หลามหมดหลามหมดหลามหมด
ดูหลามหน่อย
ถอยไม่นอนพี่หลังกระจายหมดเลยดึงอยู่ดึงอยู่
เล่นได้อยู่ปะเล่นได้อยู่เฮ้ยได้ไหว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 
ไอ้
งานหลังหมดเลยเจ็บหมดเลยนะเว้ย
พยาฟรีนะเว้ย
พยาฟรีมาก
ไอ้นอนไหวอยู่นะเว้ย
เฮ้ยผมมีเลือดว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วตายกัน
ก็เกิดเต็มอ่ะพวกมันอะ
ดูหน่อยกูเดินไปอยู่
มาพี่ป๊อตหน่อย
ต้องวิ่งยาวนะเว้ย
เดี๋ยวมาฟิกชัวร์
เดี๋ยวมาพี่ป๊อต
กลัวเกิดนะเว้ย
กูต้องใส่ตัวแล้วสวยพี่อมจอจะตาย
จอตายจอตาย
จอไว้จอไว้
กูค้ำไม่เยอะ
จอตายจอตาย
กูค้ำไม่นานมาก
จะตายหมดเลยหลังจะตายหมดแล้วเรียวมาก่อนเดี๋ยวมากูค้ำหลังให้กูค้ำหลังให้
เดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมาดิ
กูค้ำหลังให้กูค้ำหลังให้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาก่อนใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาก่อน
มาตายกูผลักได้กูผลักได้
กูดึงคนแล้วอยู่มันแทงไปหา
เฮ้ยเหลียวมาตายเพื่อนเหลียวมาตายเฮ้ยไหวป่ะ
ไหวอยู่
ไหวกูไหวอยู่
มีเกิดเพื่อนมีเกิดมีเกิด
ดูพี่โอมอ่ะ
มีฟิก
5 วิ5 วิมีช็อกไม่มีไม่มีไม่มี
ดึงหน่อยได้นะเว้ย
กูมีตีอีกรอบแล้ว
เตะนะเว้ยมีเกิดนะเว้ย
กูไปก่อนนะพี่โอม
ดูกูดูกูเล่นเองกูเล่นเอง
สวยพี่โอม
ยากว่ะ
ยากยาก
ยากยากยาก
ยากยาก
เว้ย
กูต้องวิ่งยาวอ่ะ
ต้องรับพี่ปอน
มีเกิดปะ
ไอ้เหี้ยตังไม่พอ
ดอเรียตายเอ้ยดึงได้ป่ะวะ
ดึงออกทันบ้านดึงออก
กูต้องขัดโจทย์ให้
ดอเรียดอเรีย
ต้องดูพี่โอมอ่ะ
ดึงได้กูดึงได้กูดึงได้กูดึงได้
กูไหวนะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยต้องมาเล่นตัวพี่โอม
เฮ้ยดูดิ
ดูได้ดูได้ไหวไหวไหวพี่สวย
กดแต่มันไม่ทัน
ไม่ไม่กูไหวอยู่กูไหวอยู่กูไหว
ไหวอยู่ไหวอยู่
เฮ้ยดูดิ
ไม่ไหวนะเว้ย
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ต้องเล่นแล้วต้องเล่น
จด
ไหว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 เล่นได้
เออดูอยู่
ดูโบยดิเอาโบก่อนเอาโบก่อน
จดแข็ง
กูมีเคลียร์อยู่เพื่อน
ดูเลยมาด้วย
จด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 แข็งจดเคียว
มอนดูกูหน่อยปะ
ไม่ไอ้มอนต้องไปเอา
เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่
เฮ้ยเคลียร์ตายตายตายมอนตายตายเลยมาตาย
มอนหนึ่งหนึ่งมอนหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งมอน
มอนจะตายมอน
เฮ้ยอันนี้เกิดอันนี้เกิด
เอ้าคลิปตีกูมันเกี่ยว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 กูมาไหนมาไหน
เฮ้ยมาอยู่มาอยู่มาบวกมาบวก
กูยกโจนไปให้
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โจนไปกูแล้ว
ใส่เลยมาให้
กูตายนะเว้ยมันต้องเล่นกันเองแล้วนะ
เออ
โบฟรีนะเว้ยด้านหลัง
กูยกโบไว้
จดเกิดจดเกิด
เฮ้ยเป็นอีกเรียตายไอ้พี่โอไหวพี่โอไหวพี่โอไหว
โบเจ็บโบเจ็บโบเจ็บ
เบิร์ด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 ไม่ต้องค้ำไม่ต้องค้ำ
ไม่ต้องค้ำเลยไม่ต้องค้ำเลย
สวยสวย
ดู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 ครับหมด
ลงหมดลงหมดลงหมดไอ้นอนนอน
มันก็จะตายมันก็จะตายนะ
ดึงมาดึงมาอย่าตาย
กว่าตายนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะตาย
ไม่ได้เพื่อนกูจะตาย
ต้องรับให้พี่โอมก่อนเฮ้ย
เออไอ้มอนรับเลย
กูตายเลยครับหายในพริบตา
มีบัฟก๊อตอยู่นะก๊อตไหวอยู่ปะ
ไปว่ะ
หลับ
ไม่เวฟหมดพี่
เฮ้ยเวฟหมด
เวฟหมดพี่โอม
โอ้โห
มันตีสดวะ
ไอ้นอนเกิดไอ้นอนเกิดไอ้นอนเกิด
ไม่นอนเกิดอยู่
มีท่าปฏิหารปะเนี่ย
ไม่มันตีนานเว้ยมันจะโฟกัสตีอย่างเดียวมอนมอนต้องเข้านอนนอนต้องโฟกัสตัวตี
ตายแล้วตายแล้ว
บน
กูตัดเว็บ
ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยดูเราดู
ควาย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 
จับควายจับควายจับควาย
ควายก่อนควายก่อนควายก่อน
ควายตายควายตาย
ไม่ไหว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 ดูกูแล้ว
กูมาอยู่
มาจ้ามาจ้า
มึงล่ามาทางกูมึงล่ามา
จับสองจับสองจับสอง
มาทางกูแล้วมาทางกู
ไอ้ปอตายนะดูดิ
มาทางกูจะตายกูจะตาย
ฟินิก
ฟินิกฟินิกกูถึงฟินิกแล้วเว้ย
กูหมดกูหมดมันเล่นกันเองมันเล่นกันเองมันเล่นกันเอง
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยไหวไหวพอดไหวไหว
พอดไหวพอดไหวพอดไหว
เฮ้ยดูดิ
ตายเลยเด้ง
ได้แค่สอง
เราสับกลาง
เฮ้ยว่าไฟได้
เฮ้ยฟินิกเจ็บนะเว้ย
มันน่าจะห้าเหมือนกันนะ
เฮ้ยตายนะเว้ย
มันห้าเหมือนกันนะ
ดูดีพอด
เออกูดูอยู่
เอามาจ้าก่อนเอามาจ้าก่อนเอามาจ้าก่อน
กูฟิกลบ
บอกกูดึงออก
ไอ้บอสดึงยาว
โอ้โหโดนมูลาสับว่ะ
ไอ้มอนน้องถึงมอน
มาเดนะเว้ย
มันไปเกี่ยวกูมันไปเกี่ยวกูไม่ไม่ไม่
อย่าตาย
ตาย
ตายว่ะโดนฟินิกตายว่ะ
เฮ้ย
ตายหมดเลยจบไม่จบ
ได้ได้เคลียร์
เฮ้ยกูจับมูลา
มามาตายแล้วตายแล้ว
มาเดียเฮ้ยมาเดียเดียเดียเข้ามา
เฮ้ยลงตีบ้าน
ตีบ้านตีบ้าน
บ้านบ้านเฮ้ยดูไอ้นี่
กูเข้าไม่อยู่กูตายแล้วนะ
กูได้มาเจ้าไว้อ่ะ
กักมาให้อยู่อ่ะ
ตีบ้าน
เล่น MOBA เกมอื่นเหรอ40 นาทีเกือบ40 นาที เล่น MOBA เกมอื่น
เก็บคองไงเก็บคองมีคองกอ40 กว่านาทีเนี่ยเกิดมาเป็นตัวใหม่ได้ไหมเนี่ย15 นาทีมันไวไปวะ
เกมมันก็ปรับมาให้เร็วขึ้นแล้วนะ
ยังเล่นกันไม่ได้นะ40 นาที
อะไรเนี่ยไปโดนอะไรมาอีกแล้ว
พี่อุ้มถ่ายหนึ่งรูปกับน้องไหม
มันยังลงรูปนิ้วกลางเลยใน TikTok
เฮ้ย
อย่าถ่ายโมโซ่ครับอันนี้ถ่ายไม่ได้ครับ
ไอ้นี่ถ่ายไม่ได้นะ
ก็ในวันนี้แพ้3-0เลยพี่ๆยังไม่ตื่นนะคะเดี๋ยวรอดูอาทิตย์
กลับไปแก้ไขกันหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้วเอ้ยแต่เหมือนเจ้าตัวคำคมนี่ไอ้เขาตอบนี่มันหาย3-0ไปเลยนะ
3-4 อาทิตย์แล้ว
เราคนถามนะก็น้องติดสอบนะ
ใช่ครับติดสอบ
ช่วงนี้วุ่นวายติดสอบไม่สอบก็ผู้หญิง
โอ้ฮะ
อาจจะ
ไม่ใช่มุกอ่ะคำคมวันนี้หน่อยให้
ก็วันนี้เนาะแพ้ก็มีคำคมครับพยายามแล้วแพ้ดีกว่ากดยอมแพ้แล้วไม่พยายามครับ
เฮ้ย